มันง่ายมากที่จะโกหกด้วยสถิติ แต่ยากมากที่จะพูดความจริง โดยไม่ใช้สถิติ แต่ปัจจุบันที่ผมเห็นมันง่ายมากที่จะโกหกด้วยสถิติ และจะง่ายกว่ามากๆ ถ้าจะโกหกโดยไม่ต้องใช้สถิติเลย จริงๆแล้วนะครับโพลเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้มันมีอยู่มากมายหลายประเภทนะครับขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการทำโพลแต่เกือบทุกประเภทนะครับมีวัตถุประสงค์ร่วมกันก็คืออยากทราบถึงรูปแบบหรือว่าแนวทางการตัดสินใจของคนหมู่มากตามข้อคำถามที่ตัวเองตั้งไว้มีอยู่แค่นี้ก่อนอื่นนะครับผมขอ recap กันนิดนึงว่าในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยเราจะเห็นชุดเครื่องไม้เครื่องมือ ที่เขาเอามาใช้เป็นอาวุธหลักในการรณรงค์หาเสียงพอเอาเครื่องไม้เครื่องมือทางวิชาการมาเป็นตัวตั้งแล้วกัน กลุ่มเครื่องไม้เครื่องมือทางวิชาการที่เขาเอามาใช้เนี่ยแบ่งออกมาเป็นสามกลุ่มแล้วกัน กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มเครื่องไม้เครื่องมือทางสถิติ หรือว่าการสำรวจด้วยตัวอย่าง ซึ่งเอาไปใช้ในการทำโพลวงเล็บถ้าโพลนั้นใช้หลักทางสถิติจริงๆนะครับ กลุ่มเครื่องไม้เครื่องมือกลุ่มที่สองก็คือ Big Data แล้วก็ Data Analytics กลุ่มนี้สำคัญมาก กลุ่มเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลที่มหาศาลรวดเร็วหลากหลายจากหลายแพลตฟอร์มหลายแหล่งที่มา แล้วก็เอามาบวกกับพลังในการประมวลผลในการเตรียมข้อมูลแล้วก็การประมวลผลสุดท้ายมันก็จะ return สารสนเทศที่แม่นยำออกมาได้เช่นกัน เครื่องมือที่สามนะครับคือเทคโนโลยีสารสนเทศและช่องทางการสื่อสารสมัยใหม่ จริงๆก็คือเป็นช่องทางที่เราอยู่กับมันตลอดเวลา หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็มีทุกอย่างเล็ดลอดเข้าสู่สายตาเราอยู่ตลอด เข้าถึงตัวง่ายต้นทุนต่ำแล้วก็สามารถปูพรมได้ทั่วทั้งประเทศ ขนาดว่าไม่สนใจ สมมติว่าคนที่ถือฝั่ง A จะไม่สนใจฝั่ง B เชื่อไหมครับ ก็จะมีคอนเทนต์จากฝั่ง B เล็ดลอดมาให้เราได้เห็นอยู่จนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่สามเนี่ยเครื่องมือที่สามเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากในการที่จะค่อยๆกล่อม ค่อยๆโน้มน้าวให้คนกลุ่มนี้เนี่ยกลับมาเทคะแนนให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบ่งเครื่องมือเมื่อกี้เนี่ยทั้งสามเครื่องมือก็จะออกมาเป็นสองประเภท ก็คือเป็นเครื่องมือที่แบบเอาไว้สืบค้นว่าณเวลานี้เนี่ย mood and tone ของคนเนี่ยเทใจให้พรรคเราแค่ไหน กับอีกอันนึงก็คือเป็นเครื่องมือแบบว่าใช้ตอนทำ พี อาร์ ใช้ในการยิงถล่มเลยให้เขายังไงก็ต้องชอบเราทำไม่ชอบเราให้ได้นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่สถิติเพียงอย่างเดียว แต่มันต้องบูรณาการหลายๆศาสตร์เข้าด้วยกัน ผมยกตัวอย่างเนาะ สมมติในพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ มีผู้สมัครท่านหนึ่งเนี่ยอยากรู้ว่าคะแนนนิยมของตัวเองเนี่ยตอนนี้นะปัจจุบันนี้เกือบถึงโค้งสุดท้ายละ อยู่ที่เท่าไหร่ วงเล็บนะครับว่าทำตามหลักวิธีทางสถิติอย่างถูกต้อง ผลโพลออกมาชี้ว่าอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำถามคือแล้วจะทำยังไงดี จะมาตั้งเวทีปราศัยถี่ยิบผมว่าไม่น่าจะใช่ เขาก็ต้องไปดูว่าก็ต้องใช้หลักวิชาอื่นๆมาทำ เช่นการทำ business analytics การทำ customer segmentation ว่ากลุ่มไหนล่ะ ที่ยังเป็นรองอยู่ เช่นอาจจะทำ profiling ครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ เพศนี้ที่มีอาชีพแบบนี้ ไม่สนใจเขาเลย เขาจะดึงคะแนนตัวนี้ให้กลับมาตีตื้นได้ยังไง แล้วกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเสพสื่อต่างๆด้วยช่องทางไหน ก็ต้องมาปรับคอนเทนต์แล้วก็ยิงให้ตรงกลุ่มนี้ให้ได้ นั่นนะครับ แต่ก็ทั้งหมดก็ต้องระวังเรื่อง พี ดี พี เอ ด้วย สุดท้ายนะครับ อยากจะฝากไปยังทุกๆคนที่รับชมคลิปนี้นะครับว่า จริงๆการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นแค่ขั้นตอนหนึ่ง ในประเทศประชาธิปไตยนะครับ ขอให้เราเสพข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณ แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ตามหน้าที่พลเมือง เท่านี้พอแล้วครับ ขอบคุณครับ